จุงกะแดนแซ่บอยู่มากินข้าวเวรกันพี่น้องที่แรกว่าจะไม่ไลฟ์สดแล้วนะ แต่ก็ไลฟ์สักหน่อย ว้าว อาหารมีแต่มันๆนะครับวันนี้ ต้มจับฉ่าย ไข่ทอด เราใส่มานี้ กับผักผัด ก๋วยเตี๋ยว แซ่บด้วย ว้าว ข้าวออกดิบๆ เอา
จานกินอะไร
กินข้าวสิ
จานมีคัตเตอร์ไหมครับ
ไม่มีคัตเตอร์คัตเตอร์อยู่โรงเรียน
ขอกุญแจห้องจานนะ
นี่ไงอยู่ข้างนอก อยู่น่ะ อยู่ที่นู่นน่ะ ที่โรงเรียนน่ะ
มีฟุตเหล็กปะ
ไม่มี
ไม่บรรทัดก็ได้
หายหมดแล้ว
ตะกี้คือมีหลายอยู่
มีหลายมันก็หายไง
ว่างอยู่ใส่ในกุญแจจาน
กุญแจน่าจะอยู่โรงเรียน ให้เดน่ะ เปิดให้ อร่อยเสย กำลังกินข้าวมีบุคคลลึกลับเข้ามา ผลอร่อยพี่น้อง ไม่มีอะไรใส่มีส้มตำ ก็ห้องเปิดอยู่ไหม
บ่ได้เปิดครับ
เปิด
ผมไปดูแล้วสองรอบสามรอบเลยครับ
เนี่ยห้องเนี้ยเลื่อนออกเนี่ยไหม เลื่อนออก
มันล็อกครับ
จานว่าการเปิดอยู่ ไม่ได้ล็อก
ไม่ได้ล็อกเขาว่าเข้าไปแล้วด้วยกัน
กุญแจก็ไม่อยู่ เห็นไหม ไม่เชื่อ
จานมาเปิดให้ผมได้ไง
กุญแจไปไหนครับ มันชอบวุ่นวายกันจังเลย แจไปไหนแล้วคนนี้ ไม่มีพากันหา อะไรอะไรก็ที่เรา กูไปล้วงกุญแจไว้ไหนอีกวะ กินต่อจะรออะไรโอ้ย ส้มตำ ว้าว ส้มตำจืด ยังว่าตำใส่กระเทียมอ่ะ มันคลายเครื่องละ ว้าว หน่อไม้ถ้าไม่ขมมันจะไม่อร่อย จืดเกินไปก็ไม่อร่อย